สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิพามาจอบเบิ่งเห็ดเด้อค่ะ สิมาจอบเบิ่งเห็ดมะราว เห็ดมะราวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแดด 2-3 มื้อ ฝนตก 2-3 มื้อ แล้วก็สิมาจอบป่าเห็ดค่ะ เบิ่งว่าถ้าเทียมันลักขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ ตามมาเลยค่ะ อากาศมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ละเด้อค่ะ ฝนตกหัวก็เซาค่ะ ฝนตกตกหยุดหยุดตกตก มื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ จูลี่ก็สิมาเลาะเบิ่งนำหมู่นี้ล่ะค่ะ เห็ดมะราว ช่วงสปริงเด้อค่ะ เห็ดมะราวขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ ตอนนี้ก็ได้ นี่เด้อค่ะ ต้นเขาต้นนี้เด้อค่ะ ต้นงิ้วป่าค่ะ นี่ ต้นนี้จูลี่เคยพามาเก็บซุปีเด้อ มาเก็บกันทุกปีค่ะ ปีนี้ ปีน้อย ปีน้อย ปีหลายก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ลางปี แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศ คิดว่านะคะ ปีที่แล้วนี่บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ แต่ว่าปีก่อนหน้า ปีก่อนหน้าที่แล้ว ปีก่อนหน้านี้เนาะ ซั่นดอกเนาะ ซั่นดอก ซั่นดอกล่ะเนาะ <laughs> โอ้ย ปีก่อนหน้านี้หลายค่ะ ปีที่แล้วนี่บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งอันนี้ ว่าน อันนี้ว่านอัน ลังเวิร์ดค่ะ หล่นลงมาจากต้นไม้ นี่นำหมู่นี้ค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็น จูลี่ก็สิเหลียวลงไปแบบนี้ สิเพ่งจักหน่อยแล้วก็คันบ่มีแล้วก็สิโงคืนซั่นล่ะค่ะ มาจอบเบิ่งซื่อๆ ส่วนต้นนี้ก็ต้นฮักกะเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะนี่ ที่หญ้าลังเวิร์ดมันเกาะอยู่นี่ค่ะ มันหล่นลงมาเกาะอยู่นี่ค่ะ นี่ อันนี้หญ้าลังเวิร์ดนี่เขียวๆ นี่ เกาะต้นนั้นฮักกะเบอร์รี่ป่าอยู่ นี่ จูลี่บ่ได้พาลง บ่ได้พาเลาะลงไปเด้อค่ะ ให้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ คันมันขึ้น คันมันขึ้นก็สิเหลียวเห็นดอกค่ะ จูลี่เพ่งดีๆ ก็สิเหลียวเห็นอยู่ดอกคันมันขึ้นนะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ สิเป็นเขาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ จูลี่เคยพาเลาะเก็บนำหมู่นี้ล่ะค่ะ เนาะพี่น้อง เอาให้เบิ่งต้นเขาอีกจักหน่อย ต้นงิ้วป่าค่ะ ต้นงิ้วป่า คอตตอนวูดเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นคอตตอนวูด คอตตอน คอตตอน คอตตอนที่แปลว่าฝ้ายหรือนุ่นนะคะ คอตตอนวูด เนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงเขาสิมีสองต้นอยู่นำกันนะคะ นั่นอีกต้นหนึ่ง นั่นอยู่ข้างบน นี่ ต้นนี้ ต้นใหญ่สูงอาดลาดอยู่ อันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นต้นโตผู้ค่ะ เพราะว่าจูลี่บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเห็ดอยู่ใต้ต้นนั้นค่ะ ส่วนมากสิมาอยู่ต้นนี้มากกว่าค่ะ ส่วนมากก็สิ เห็ดสิอยู่นำเลาะต้นนี้ค่ะ ส่วนมากค่ะ ส่วนมากก็สิหา ส่วนมากก็สิขึ้นเลาะนำต้นนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้จูลี่พาพี่น้องมาจอบเห็ดมะราวเด้อค่ะ พามาเบิ่ง พามาจอบ พามาเบิ่งเห็ดมะราว นี่ แต่ว่าจูลี่บ่ได้พาลงไปดอกค่ะ เพราะว่าถ้ามันมีจั่งค่อยสิพาลงค่ะ เท่าที่จูลี่ เลาะๆ อยู่นี่ แนมๆ อยู่นี่ บ่ทันได้เห็นเขาเด้อค่ะ จูลี่ก็เลยสิบ่ลงไปย่ำ สิบ่ลงไปย่ำเขาเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่สิบ่ลงไปเหยียบไปย่ำเขาเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นซะก่อน จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงค่ะ ช่วงนี้ไปเหยียบไปย่ำเขา ถ้าเทื่อเฮาไปเหยียบถืกเชื้อเขา เขากำลังสิขึ้น เฮาไปเหยียบจม มันสิบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้อง แต่จูลี่บ่แน่ใจว่ามันสิเป็นคือจูลี่เว้าบ่เนาะพี่น้อง <laughs> จูลี่ก็เว้าไปซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นก็คลิปนี้ก็คือสิส่ำนี้ล่ะค่ะ จูลี่พาพี่น้องมาส่องเบิ่งป่าเห็ดซื่อๆ ถ้าเทื่อพ้อ ถ้าเทื่อมี ได้ยินเสียงตัดไม้ติหือพี่น้อง เป็นเสียงไม้หักไม้ล้ม คือสิแม่นอยู่ดอก คันซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มื้อนี้คลิปสั้นๆ เด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อลุนจั่งค่อยว่ากันใหม่ ไปทางใดก็ได้ ไปละค่ะ บ๊ายบาย